กลับมาอีกครั้งกับงานเดินวิ่งวังน้อยเพื่อสุวพรรณมินิมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สาม โรงเรียนสุวพรรณสนิทวงศ์พิทยา ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสุวพรรณสนิทวงศ์พิทยา ตำบลชะแมบ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม เพื่อนำรายได้มาสมทบทุนในการซ่อมแซมอาคาร ซ่อมแซมบ้านต้นไม้ พัฒนาด้านการศึกษาของนักเรียนในโรงเรียน และการจัดจ้างบุคลากรทางการศึกษา เส้นทางวิ่งถนนโรงไฟฟ้าวังน้อย วิ่งผ่านเข้าไปในโรงไฟฟ้า และสามารถสัมผัสบรรยากาศสุด exclusive ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ทักทายแดดสวยยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์ที่มาพร้อมกับสายลมเบาๆ ริมข้างทางในระหว่างการวิ่งอีกด้วย ค่าสมัครและระยะทาง Fun Run สาม กิโลเมตร ประเภทรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี หรืออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สมัครเพียง หนึ่งร้อย บาท จะได้รับเหรียญ และรุ่นประชาชนทั่วไป สมัครเพียง ห้าร้อย บาท จะได้รับเสื้อ เหรียญ Fun Run ห้า กิโลเมตร แบ่งตามรุ่นอายุ สมัครเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาท จะได้รับเสื้อ เหรียญ และชิงถ้วยรางวัล พิเศษอันดับที่ หนึ่งถึงห้า จะได้รับตุ๊กตาท่านละหนึ่งตัว แยกชายหญิงประเภทละ ห้า ตัว มินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร แบ่งตามรุ่นอายุ สมัครเพียง หกร้อย บาท จะได้รับเสื้อ เหรียญ และชิงถ้วยรางวัล พิเศษอันดับที่ หนึ่งถึงสิบ จะได้รับตุ๊กตาท่านละหนึ่งตัว แยกชายหญิงประเภทละ สิบ ตัว และพิเศษสุดๆ Overall ชายหญิง จะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาท หากท่านใดสนใจสมัครในรุ่นแฟนซี เพียง หกร้อย บาท แบบ วี ไอ พี หนึ่งพันห้าร้อย บาท และกิตติมศักดิ์ สมัครเพียง สามพัน บาท
ท่านสามารถเลือกวิ่งระยะใดก็ได้ จะได้รับเสื้อ เหรียญ และถ้วยที่ระลึก สมัครได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รับสมัครจำนวนจำกัดรวมทุกระยะเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คนเท่านั้น สมัครด้วยตนเองได้ที่โรงเรียนสุวพรรณสนิทวงศ์พิทยา หรือสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ Google Form และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage เดินวิ่งวังน้อยเพื่อสุวพรรณมินิมาราธอน ส องพันยี่สิบสี่ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า สาม แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ สี่ เจ็ด สี่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้ไปด้วยกัน
มาสมัครวิ่งกันเยอะๆนะคะ